สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงการหาขอบภาพหรือ Edge Detection กันนะคะ โดยการหาขอบภาพนั้นมีหลากหลายเทคนิค เช่น เทคนิคของ sobel เทคนิคของ Roberts เทคนิคของ Prewitt เทคนิคของ Canny เป็นต้นค่ะ ซึ่งแต่ละเทคนิคก็จะมีลักษณะของการหาขอบภาพที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น การค้นหาขอบภาพด้วยเทคนิคของ Canny นั้น เริ่มต้นจากการปรับภาพให้เรียบด้วย Gaussian Filter เพื่อกำจัดสัญญาณรบกวน หลังจากนั้นเราก็จะคำนวณค่าขนาดของ Magnitude และทิศทางของ Gradient โดยใช้การหาอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ถัดมา เราจึงนำค่าที่ได้มาคำนวณค่าของ Non-Maxima Suppression กับค่าขนาดของ Gradient เพื่อทำให้ได้ขอบที่บางลง ในขั้นตอนสุดท้ายเราจะกำหนดจุดอ้างอิงสองระดับ หรือ Double Thresholding Algorithm เพื่อระบุค่าของพิกเซลที่เป็นขอบและช่วยเชื่อมต่อขอบค่ะ ต่อมาเราจะมาทำการหาขอบภาพ โดยการใช้โปรแกรม Matlab กันนะคะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา เราก็ต้องนำรูปภาพที่เราต้องการมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ของ Matlab ก่อน นำรูปภาพที่เราเตรียมไว้ เข้าไปใส่ในโฟลเดอร์ของ Matlab จากนั้นเราจะเรียกใช้ฟังก์ชัน imread ตามด้วยชื่อไฟล์ และนามสกุลของไฟล์ เพื่อนำรูปภาพเข้ามาวิเคราะห์ และเก็บไว้ในตัวแปร A บรรทัดต่อมา เราจะใช้ฟังก์ชัน subplot ซึ่งจะเป็นการบอกค่าตำแหน่งของรูปภาพ ในที่นี้มีอยู่สี่ตำแหน่ง โดยรูปแรกจะอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง และใช้ฟังก์ชัน imshow เพื่อเป็นการดึงภาพจากตัวแปร a มาแสดง จะได้ดังนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเรียกใช้ฟังก์ชัน edge เพื่อที่จะหาขอบภาพของภาพตัวแปร a ที่เราได้ใส่ไว้ เพื่อที่จะหาขอบภาพของแต่ละเทคนิค เทคนิคแรกจะเป็นเทคนิคของ Canny โดยให้ตำแหน่งเทคนิคของ Canny นั้นอยู่ในตำแหน่งที่สอง โดยใช้ฟังก์ชัน subplot และเก็บไว้ในตัวแปร b จะได้ตามภาพนะคะ นี่จะเป็นขอบภาพเทคนิคของ Canny ค่ะ หลังจากนั้นทำแบบเดิม โดยใช้ฟังก์ชัน edge เทคนิคต่อมาจะเป็นเทคนิคของ sobel โดยจะให้ตำแหน่งอยู่ที่ สาม นะคะ และใช้ฟังก์ชัน imshow เหมือนเดิม โดยแสดงภาพของตัวแปร c ซึ่งเป็นเทคนิคของ sobel ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ทำซ้ำแบบเดิมโดยใช้ฟังก์ชัน edge และเก็บไว้ในตัวแปร d เทคนิคสุดท้ายจะเป็นเทคนิคของ Prewitt นะคะ โดยให้เทคนิคของ Prewitt อยู่ในตำแหน่งที่สี่ จะได้ดังนี้ค่ะ นี่เป็นการเปรียบเทียบเทคนิคของ สี่ เทคนิคตัวอย่าง โดยตำแหน่งที่สองจะเป็นเทคนิคของ Canny ตำแหน่งที่สามจะเป็นเทคนิคของ sobel และตำแหน่งที่สี่เป็นเทคนิคของ Prewitt ค่ะ ขอจบการนำเสนอคลิป Edge Detection หรือการหาขอบภาพไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ